สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาเจออาจารย์ yasothara อีกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะ จากลาจากปราสาทแห่งนี้ไปนะคะ เราก็จะพาทุกท่านมาชื่นชมความสวยงามขององค์ปราสาทบ้านพลวงนะคะ ซึ่งถ้าเรามองนะคะ ถ้าเรามอง ตรงเข้ามาหรือโดดด้านข้างเนี่ยเราจะมองเห็นถึงความโดดเด่นความสวยงามเหลือเกิน ที่ตรงนี้เองนะคะเป็นที่ที่ประทับของเทพเจ้านะคะ ดังนั้นผู้ที่มีความเชื่อความเคารพความศรัทธาต่อสายมูหรือสายเทพนะคะ ก็จะเดินทางมากราบไหว้มาสักการะ แล้วก็มาบูชาสถานที่แห่งนี้นะคะ ฉะนั้นสถานที่แห่งนี้จึงถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมอีกแห่งหนึ่งของอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ มีความสวยสดงดงามมากเลยนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ